เมนูง่ายๆครับผมยำปลากระป๋องมื้อเที่ยง นะครับเพื่อนๆ พอดีวันนี้ไม่ได้ไปข้างนอกก็กลับมากินข้าวเที่ยงนะครับ มาทำเมนูง่ายๆกัน เมนูง่ายๆใครก็ทำได้ครับผมยำปลากระป๋องมื้อเที่ยง กินคนเดียวอยู่คนเดียวแค่นี้ก็ อิ่มแล้วครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย ยังไงก็ฝากช่องบอยซัง-everyting ไว้ด้วยนะครับผมก็ ฝากให้เพื่อนๆกด ติดตามกด ไลค์กดแชร์นะครับผมก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แค่นี้ก็อยู่คนเดียวกินคนเดียวก็ อิ่มแล้วครับเมนูง่ายๆ ยำปลากระป๋อง ข้าวสวยร้อนๆ1จานนะครับผม ลองทำทานกันดูนะครับ เพื่อนๆ เรามีปลากระป๋องอยู่ในตู้อยู่แล้วแค่2 นาทีเราก็ได้ทานแล้วนะครับผมยำปลากระป๋อง หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับ ฝากช่องบอยซัง-everyting ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ